หาริมทรัพย์ที่นิยมลงทุนมากที่สุดนะคะเป็นอะไรคะ ที่จะบอกนะคะวันนี้เนี่ยสิ่งที่นะคะลงทุนมากที่สุดเห็นจะเป็นเรื่องของที่ดินเปล่าเพราะว่าที่ดินเปล่านั้นสามารถนะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่พื้นฐานสำคัญที่สุดเลยในการที่จะนำไปต่อยอดไม่ว่าปลูกสร้างอาคารพาณิชย์หรือว่าจะเป็นโรงแรมบ้านเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะเป็นอะไรที่พื้นฐานซึ่งเริ่มจากที่ดินเปล่านั่นเองและอันที่สองก็คือว่าในส่วนของที่ดินนั้นนะก็มีเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่คงทนถาวรในการสืบทอดต่อมรดกไปได้ยาวๆนั่นเองนะอันที่3ก็คือว่าเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าที่ดินนี้ไม่สามารถทำลายได้เลยถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงนั่นเองนะคะและข้อดีข้อสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของว่าที่ดินเปล่านั้นมีจำกัดเพราะอย่าลืมนะคะคนที่เข้ามานะใช้ที่ดินนั้นก็เพิ่ม มากขึ้นทุกวันนั่นเองนะคะเลยทำให้ที่ดินณวันนี้เริ่มมีจำกัดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้การลงทุนที่ดีที่สุดณเวลานี้เห็นจะเป็นเรื่องของที่ดินเปล่านั่นเองนะคะซึ่งสามารถนำไปต่อยอดทำธุรกิจได้หลายรูปแบบนั่นเองนะคะนี่คือหนึ่งความรู้เคล็ดลับที่นำมาฝากกันนะคะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะและถ้าหากวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนสามารถติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะก็จะมีทรัพย์เยอะแยะมากมายมาให้ทุกคนนั้นได้เลือกจัดสรรในเรื่องของการลงทุนนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกคนค่ะนะฝากติดตามกันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ